มดเห็นฟอคอเป็นอะไร เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับเรื่องนี้ก็เป็นกระแสดราม่ายิ่งใหญ่พอสมควรนะขอไม่เอ่ยชื่อค่ายไม่เอ่ยชื่อศิลปินแล้วก็แฟนคลับแล้วกันเนาะเรื่องราวมันเกิดจากแฟนคลับเนี่ยหัวร้อนแล้วครับว่าค่ายเนี่ยดูแลศิลปินและแฟนคลับไม่ดีพออพูดกันตรงๆง่ายๆเลยชี้แจงกันอย่างนี้เลยนะครับส่วนค่ายก็ชี้แจงทุกคนไว้เสมอว่าค่ายทำดีที่สุดแล้วไม่รู้ว่าเขาทำงานยังไงทุกคนไม่เข้าใจแฟนคลับไม่เข้าใจก็เลยออกมาพูดด่าเขาแบบนั้นแบบนี้อ่ะมองแบบสองมุมผมเองเนี่ยเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับผมเองก็เป็นศิลปินตัวน้อยๆที่ก็มีแฟนคลับและก็รักแฟนคลับมากๆนะครับแล้วก็ ก็เป็นคนที่ทำงานร่วมกับค่ายนู่นนั่นนี่เหมือนกันนะครับอ่ะพูดถึง ค่ายก่อนแล้วกันค่ายเขาก็มีระบบการทำงานของเขาแล้วก็ มีการขายของนู่นนั่นนี่ให้แฟนคลับใช่ไหมอย่างที่แฟนคลับเขาเรียกร้องมานั่นแหละแล้วก็มีการจัดการศิลปินศิลปินเนี่ยอาจจะมีหลายคนใครที่มีชื่อเสียงเขาอาจจะผลักดันเยอะหน่อยหรือว่าเด็กเขาที่กำลังจะดันขึ้นมาเขาอาจจะผลักดันและใช้ชื่อเสียงของคนเก่าๆที่ดังอยู่แล้วมาให้เกาะติดไปให้ดังขึ้นอะไรแบบนี้แล้วเหตุผลในการดันเขาอะเราก็ไม่รู้เนาะเราก็ยังไม่เคยโดนดันมากมายสักเท่าไหร่ อะไรแบบนี้อะแล้วก็การจัดการเขาอาจจะวุ่นวายเอ่ออาจจะดูแลทุกคนให้ถูกใจทุกคนไม่ได้อันนี้จุดนี้ก็เข้าใจครับส่วนของแฟนคลับเนี่ยก็บางทีเขารักของเขาอะแฟนคลับเขารักของเขาแล้วพลังแฟนคลับเนี่ยยิ่งใหญ่มาก เวลาดูแลศิลปินไม่ดีอ่ะเขาก็ต้องโกรธเป็นธรรมดาใช่ไหมแล้วบางที <laughs> งานของศิลปินก็ไม่ไปไปแบบไปบูสต์ให้เขาไปโปรโมทให้เขาแล้วแฟนคลับเป็นคนโปรโมทเองแต่มาแอบอ้างอ่ะกรณีนี้ก็ก็ไม่ควรเนาะถ้าเกิดว่าลงทุนอีกสักนิดนึงแล้วก็สนับสนุน ศิลปินให้แฟนคลับเขาชื่นใจเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจทั้งหมดแต่ก็ยังเห็นภาพว่ามีจุดดีมากๆเหมือนกันส่วน Give away ทั้งหลายของของทั้งหลายที่ทำออกมาขายแฟนคลับเนี่ยก็โดนเรียกร้องว่าทำออกมาไม่ได้มีคุณภาพตามราคาเลยการจัดการเวลามีคอนมีกิจกรรมอะไรเนี่ยก็มีการสับเปลี่ยน ที่นั่งโดยที่ไม่ไม่ไม่บอกล่วงหน้าหรือเป็นการวุ่นวายอาจจะเป็นปัญหาของระบบหรืออะไรหรือว่า ไม่ใส่ใจก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับก็วานแล้วกันนะฮะวานทั้งสองฝ่ายแล้วกันวานทางค่ายทางทุกค่ายอ่ะทุกค่ายเวลาจัดกิจกรรมหรือทำ giveaway ทุกอย่างออกมาเนี่ย ให้เหมาะสมกับมูลค่าและดูแลศิลปินให้ดีดูแลแฟนคลับให้ดีดูแลกันและกันให้ดีครับส่วนแฟนคลับก็ บางทีไม่ถูกใจทั้งหมดก็อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงอาจจะใช้คำพูดที่สุภาพแล้วก็ เอ่อเรียกร้องอย่างเขาเรียกว่ารวมพลังอย่างอย่างอย่างสุภาพนะฮะแล้วก็ให้เกียรติทั้งสองฝ่ายด้วยอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจทั้งสองฝ่ายเนาะเราเราเองเป็นศิลปินเองตัวน้อยๆก็อยากให้โดนค่ายผลักดันเหมือนกันแล้วก็รู้ว่าแฟนคลับอะเวลารักศิลปินรักมากแค่ไหนแต่ว่าทุกคนก็คิดต่างกันหมดนะอย่าลืมนะก็ใจเย็นๆอย่าทำให้มันเป็นเรื่องทะเลาะกันใหญ่โตใช้เหตุและผลใช้สติใช้ความใจเย็นกันด้วยนะรักๆทุกคนนะครับใครคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะไม่ว่าศิลปินคนไหนค่ายไหนก็มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและให้เกียรติกันเข้าใจกันนะคิดไม่ตรงกันอย่าทะเลาะกันนะขอร้องอย่างใน เอ็ม พี ไม่อยากให้ทุกคนทะเลาะกันเลยอ่ะเนาะอยากให้มีความสุขด้วยกันทำทุกกิจกรรมให้มีความสุขด้วยกันแล้วก็ฝากติดตามช่อง เอ็ม พี ด้วยครับผมกดติดตามเลยขอบคุณครับ